ตัวอย่างผลงานของท่านสุนทรภู่นะคะ อย่างน้อยสองค่ะ ใครจะตอบ
เอามือจับหูก่อน เอามือจับหู เอาตัวนี้ก็ตอบได้ ตัวนี้ก็ตอบได้ พระอภัยมณีกับวันทองค่ะ
พระอภัยมณีกับวันทองถูกต้องค่ะ ให้อันเดียวค่ะ เอาใครจะตอบอีก ผลงานของท่านสุนทรภู่มีเยอะแยะ ใครจะตอบคะ หมดแล้วเหรอ
เยอะแยะเลย
ยกมือติล่ะ พรสวรรค์ ยกมือติล่ะ
หมดหรือยัง
ฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้หน่อย
สุดสาครค่ะ จริงๆ สุดสาครเนี่ย
เป็นตัวละคร
เป็นตัวละครหรือเป็นชื่อเรื่อง เป็นวรรณกรรมตอนหนึ่งนะคะ ได้รับรางวัลให้เลยค่ะ ฝั่งนี้ใครจะตอบ